หนึ่งสายเก็บสิบอันดับครับ ขอให้นักแข่งทุกคนโชคดีครับสองรอบสนามเก็บสิบ แอนดูโรตัมปโนวิชเอารถเข้ามา หลังจากที่ สายที่สองวิ่งไปแล้วเราจะไปชิงชนะเลิศแอนดูโรตัมปโนวิชก่อนแล้วก็เอาบังลมคัดหน้าที่คัดเลือกเนี่ยกลับมาชิงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปรอกันให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นรหัสรุ่นที่เก้าแอนดูโรตัมปโนวิชเตรียมตัวรถออกมา รับสมัครครับส่งรายชื่อรุ่นเก้าด้วยแอนดูโรตัมปโนวิชครับรับสมัครครับ เอออย่าเข้ามา ไปไหน อยากกินกาแฟเนี่ยกาแฟกาแฟกาแฟ ช่างกบ ฝั่งโน้น ช่างกบอยู่นู่นเลยซุ้มหน้าโรงเรียนนั่นน่ะ